นวดหนังศีรษะกระตุ้นรากผมกันค่ะ ใครผมร่วง ใครผมเริ่มบางลง ดูคลิปนี้นะคะ มาเลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เราก็นวดตรงบริเวณคอตรงนี้ก่อน เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนเลือด การนวดหนังศีรษะเนี่ยก็จะกระตุ้นการไหลเวียนเลือดแล้วก็น้ำเหลืองนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายความตึงเครียดด้วย ท่าที่หนึ่งก็คือนวดตรงนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราก็ใช้นิ้วนะคะ นวดคลึงบริเวณด้านหน้าตรงนี้ กล้ามเนื้อของหน้าแล้วก็ผิวหนังตรงหนังศีรษะนะคะ เชื่อมโยงกันนะคะ การนวดตรงนี้ก็จะช่วยยกกระชับใบหน้าด้วย นับหนึ่งถึงสามสิบนะคะ ต่อมาด้านบนสุดของหัวนะคะ ก็นวดแบบนี้ นับหนึ่งถึงสามสิบเช่นกัน ต่อมานะคะ ก็บริเวณนี้นะคะ ด้านข้าง ตรงนี้เนี่ยก็จะเชื่อมโยงกับรอยพับโพรงจมูก แล้วก็ริ้วรอยบนหน้าผากและหางตาด้วยนะคะ การนวดตรงนี้ก็ช่วยได้มากค่ะ ต่อมาค่ะ ก็ด้านหลังนะคะ ยกโคนขึ้นแล้วก็นวดแบบนี้ สุดท้ายนะคะทำมือเสยขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นให้ทั่วศีรษะนะคะ ก็จะเป็นการกระตุ้นรากผมได้ดีค่ะ กระตุ้นให้เขาฟื้นขึ้นมานะคะ จากการหลับไหล ให้เขามีความกระตุ้นแล้วก็ตื่นตัวขึ้นมานะคะ กดติดตามนะคะ มี อี พี สอง